ดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียวเอมาเลี้ยงวัวเออยู่สวนมะพร้าวแม่เพรียวนะคะ เพราะว่าไอ้ หญ้ามันขึ้นหลายแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เลยอีทัดตัดกับเสียดาย ก็เลยเอางัวมาปล่อยค่ะ ก็แต่ต้องเฝ้าเพิ่นนะคะบ่เฝ้าบ่ได้ หมดค่ะกกกอกกกกล้วยกกมังหมอกมังมี่กินจนหมดค่ะ เพิ่นบ่กินได้หญ้าแล้วเพิ่นสิกินกกมังมี่นะคะบัดนี้นะ หญ้าเยอะก็จริงนะคะ แต่นางไม่กินค่ะ โอ้กินกกอันนั้นของแม่เพรียวเสร็จแล้วเบ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย หญ้าลายโพดค่ะท่านผู้ชมลายเลยค่ะบุกิน อะไรบ่จัก ให้กับใจแม่เข้าใจคำกับไอ้กับงัวนี่ค่ะ เพราะว่าไอ้เลี้ยงเพิ่นแบบไอ้สบายโพดบ่ได้แม่เพรียวก็ยังบ่รู้ งัวคนอื่นเนาะเขากินหญ้าดีเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าเอาไปล่ามไอ้อยู่หน้าอยู่ยังนี่ก้มกินอยู่นั่นเลยแต่ของแม่เพรียวนี่บอกค่ะ ถ้านางไม่พอใจคือนางจะนั่งเลยค่ะไม่นั่งนางก็จะนอนเลยค่ะนอนรอแล้วนางก็ร้องเรียก อยากขึ้นมาคอกค่ะ นางจะเป็นแบบนี้นะคะงวย แม่เพรียวเนี่ย มันสนุกสุขสบายโพดค่ะ ผู้เฒ่าเราตามใจหลาย อ่อนๆเลยท่านผู้ชมแต่กินเลือกขนาดเลย งัวแม่เพรียวเนี่ย กินเลือกอีหลี ยอมใจ หญ้าหันจนพลึกพลำหญ้าหัน เบิ่ง มาเบิ่งอีนางน้อยกินหญ้าค่ะ ขวัญใจไม่เพรียวได้อค่ะนี่ท่านผู้ชม นี่น้อยน่ะกินหญ้าเก่งเด้อนางคำคูณเนี่ย ที่ว่าตั้งชื่อเพิ่นไอ้คำคูณเพิ่นเกิดเอ วันครูค่ะ กินกับเอ้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นกับนางลิลลี่ แม่เพิ่นกับบีบี้ ติดตามต่อเลยค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นให้เพิ่นบ่ให้ปล่อยนะคะเพราะว่าไอ้ ย่านเพิ่นกินนี่ยอดมังมี่ เพิ่นก็แบบบ่ต้องไปปล่อยในสวนหรอกแต่ไม่เพรียวหันปล่อยเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอำเภอศรีสงคราม ไปธุระปะเปิงไปเยี่ยมธุระปะปังไปเยี่ยมญาติเพิ่น แม่เพรียวก็เลยลักปล่อยงัวในสวนมะพร้าวค่ะ กินขนาดท่านผู้ชม อ่าเพิ่นสิเริ่มกินกล้วยแล้วนางน้อยเนี่ย ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากแม่ช่องฝากช่องเอแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงจะว่ากันนะคะ ช่องใหม่ทำค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ